คุยกันถึงเรื่องของข่าวดีๆ และวันนี้มีขึ้นหน้าหนึ่งเรื่องของคนในแวดวงการบันเทิงอยู่หนึ่งข่าวนะคะ เข้าสู่ประตูวิวาห์กันอีกหนึ่งคู่แล้ว ปีนี้เป็นปีทองของคู่รักในวงการบันเทิงจริงๆค่ะ คุณต๊อกสุภกรกิจสุวรรณ ดารานักแสดงนะคะแล้วก็มีสีสันมากนะเวลามีการแข่งบอลช่อง3ทีไรคุณต๊อกจะสนุกทุกครั้งคุณต๊อกสุภกรนะคะคบหากับแฟนสาวนางสาวทัศรินพันแพรหรือคุณอุ๋ยคุณต๊อกนี่อายุ 39 คุณอุ๋ยอายุ 34 นะคะแต่งงานเมื่อวานปกติคนทำหน้าที่โหเนี่ยมักจะเป็นคนอยู่ในขบวนเพื่อนเจ้าบ่าวนะของคุณต๊อกนี่โหเองเลยนะโหเองฮิ้วเองด้วยเริ่มต้นนะคะ7 โมงเช้าค่ะคบหากับแฟนกันมา10 ปี7 โมงเช้าเมื่อวานนะคะก็ทำพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์9 รูปจัดพิธีแต่งงานที่ร้านอาหารก้ามปูอยู่ซอยโยธินพัฒนาซอยใกล้ๆบ้านนายกเลยนะเลียบทางด่วนรามอินทราค่ะ 8:29 น.ได้ฤกษ์แห่ขบวนขันหมากบรรยากาศสนุกสนานมากเจ้าบ่าวเนี่ยตั้งขบวนหน้าร้านมีรถฮาร์เลย์นำขบวนแล้วก็รถคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเป็นรถเต่าตกแต่งสีเหลืองตามมาด้วยรถเต่าสีแดงเป็นขบวนของเจ้าบ่าวแล้วก็มีกลองยาวของเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ด้วยนะคะทำหน้าที่ถือโมเดลรูปของมั่น นี่แล้วก็มีดาราไปร่วมงานกันเยอะฤกษ์มั่นสวมแหวน 9:09 น.นะคะฤกษ์รดน้ำพระพุทธมนต์ 10:30 น.คุณต๊อกเองก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าตัวเองเกิดวันพฤหัสบดี 28 ซึ่งโชคดีมากที่วันแต่งงานตรงกับวันเกิดพอดีนะก็เลยจัดงานที่ร้านนี้เป็นสถานที่ใกล้บ้านนี่ฤกษ์ในวันนี้นอกจากเป็นฤกษ์แต่งแล้วก็เป็นฤกษ์เปิดสนามบอลครั้งแรกอีกด้วยคุณต๊อกเล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยเป็นกัปตันทีมซูเปอร์สตาร์ลีกแล้วก็ตอนเย็นต้องไปแข่งฟุตบอลที่สนามนั้น เรื่องสินสอดทำตามประเพณีเงินสด1 ล้านบาทมีทองมีแหวนเพชรไม่ถึงกะรัตเจ้าสาวเลือกเองนะคะเลือกวงนี้เพราะว่าอยากได้แหวนที่ใส่กันทุกวันคบกันมา10 ปีค่ะอยู่คนละบ้านมาตลอดงานวันนี้ต้องขอโทษที่เชิญแขกไม่หมดฝากขอโทษจริงๆเรือนหอก็อยู่ที่บ้านตัวเองห่างจากร้านไม่ไกลอายุเยอะแล้วแต่งงานคาดว่าจะมีลูก2 คนผู้ชายสักคนผู้หญิงสักคนนะคะส่วนฝ่ายเจ้าสาวค่ะก็บอกว่าตื่นเต้นมาก ที่ผ่านมาเนี่ยเคยแต่ได้รับเชิญไปเป็นพิธีกรในงานแต่งของคนอื่นแต่ครั้งนี้เป็นงานตัวเองเจ้าบ่าวมักจะมีอะไรให้ลุ้นให้เซอร์ไพรส์เสมอไม่คิดว่าสินสอดจะเยอะขนาดนี้อย่างที่คุณต๊อกบอกให้เงินล้านหนึ่งเลยแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะคะมีเงินมีทองด้วยดีใจที่ทุกคนให้ความสำคัญมาร่วมงานนะคะขอบคุณจริงๆส่วนแหวนเนี่ยไปซื้อด้วยกันไม่ได้รู้เหมือนกันว่ามันจะกี่กะรัตเพียงแต่อยากได้แหวนที่ใส่ได้ทุกวันชอบก็เลยเลือกวงนี้ส่วนคำสัญญาที่จะมีให้ต๊อกก็คือเราจะดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้มีอะไรก็ให้อภัยกันนะคะนี่นะเป็นเจ้าบ่าวที่สนุกที่สุดเท่าที่เคยเห็นงาน <laughs> ของคนในวงการบันเทิงมาเลยทีเดียวนะคะส่วนเจ้าสาวคุณอุ๋ยเนี่ย นี่ดอกไม้วันแต่งงาน <laughs> ยนเป็นอย่างนี้คนรับเป็นผู้ชายด้วยนะคะ นี่ ก็แต่งง่ายๆนะคะสนุกสนุกแสดงความยินดีกับคุณต๊อกแล้วก็คุณอุ๋ยคุณอุ๋ยนี่เองก็เป็นพิธีกรอยู่ในวงการบันเทิงด้วยเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะทีนี้จากประเด็นข่าวกีฬาประเด็นข่าวบันเทิงแล้วมาดูเรื่องของข่าวใหญ่ สำหรับสนามบินอู่ตะเภากับกรณีของทางนาซานะคะมาขอใช้สนามบินอู่ตะเภาจะไปสำรวจสภาพอากาศนะคะตามหลักทางวิชาการแล้วบอกว่าเป็นประโยชน์จริงๆกับประเทศไทยก็น่าเสียดายที่เราให้เวลาเขาไม่ทันจริงๆนะเพราะว่าเราต้องนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมไปอภิปรายกันในเวทีของสภาก่อนเนี่ยนะคะดังนั้นแล้วทางนาซาบอกว่าถ้าอย่างนั้นคงไม่ทันขอขนข้าวของอุปกรณ์กลับก่อนก็แล้วกันวันนี้ก็เลยเป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเมื่อวานเนี่ยนะคะทางโฆษกสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยคุณวอลเตอร์บราวน์โนเลอร์ก็บอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซาไม่สามารถศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในปีนี้ได้เนื่องจากไม่มีเวลาพอกับการเตรียมการสำรวจสภาพอากาศและบรรยากาศซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนคือเขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าทันนะ แจ้งเขาภายใน 26 มิถุนายนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเริ่มสำรวจเนี่ยสิงหากันยานะคะเขาต้องมีเวลาในการขนข้าวขนของด้วยทีนี้ พอเราเอาเรื่องเข้าสภาเขาก็ไม่ทันแล้วเขาอธิบายต่อนะคะว่าโครงการศึกษาความสัมพันธ์ขององค์ประกอบเมฆและสภาพอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ CC4RS ศึกษาสำรวจการก่อตัวของเมฆเน้นวิจัยศึกษาปรากฏการณ์ในชั้นบรรยากาศที่เกิดขึ้นตามฤดูกาลในภูมิภาคนี้คือช่วงสิงหากันยาดังนั้นโครงการนี้ต้องเริ่มกลางเดือนสิงหาเนื่องจากนาซาต้องการเวลาที่เพียงพอในการเตรียมรายละเอียดของโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขนส่งเครื่องมือจากทวีปอเมริกาเหนือการเตรียมโรงจอดเครื่องบินการพัฒนาห้องแลบวิจัยแล้วก็การเตรียมการสำหรับบุคลากรด้วย โฆษกสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยคุณวอลเตอร์เองก็บอกถือเป็นเรื่องน่าเสียดายค่ะที่โอกาสสำคัญของนักวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะทั้งจากนาซาแล้วก็ฝ่ายไทยเองจะได้ทำงานร่วมกันเป็นโอกาสที่เสียไปเพราะมีความสำคัญต่อทั้งไทยสหรัฐและประเทศอื่นๆในภูมิภาคด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะโฆษกสถานทูตสหรัฐบอกว่าเรายังคงยึดมั่นต่อพันธกรณีในความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐในด้านวิทยาศาสตร์สาธารณสุขสิ่งแวดล้อมและด้านอื่นๆซึ่งจะเป็นประโยชน์กับประชาชนของทั้งสองประเทศและประเทศอื่นด้วย และเขาก็บอกด้วยว่ายังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าทรัพยากรต่างๆจะมีเพียงพอที่โครงการนี้จะกลับมายังประเทศไทยในปีหน้าหรือไม่ คือทางไทยเราคาดหวังว่าปีนี้เขาไม่ทันแต่เขาก็ไม่ได้ตัดบทซะทีเดียวว่าปีหน้าหรืออะไรเนี่ยไม่มาแล้วนะไทยคาดหวังแต่สหรัฐเองเขาบอกว่าเขายืนยันไม่ได้จริงๆว่าปีหน้าเขาจะกลับมาไหมนะคะโดยบอกว่าตอนนี้ไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์ของนาซาอยู่ในประเทศไทยแม้ว่าเครื่องมือบางส่วนกำลังเดินทางไปที่นั่นแต่ก็จะถูกเรียกกลับสหรัฐคือกำลังจะมาแล้วจอจะมาแล้วนะพอเป็นแบบนี้ออกมาเนี่ยเรียกกลับ นี่คือการให้สัมภาษณ์จากโฆษกสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทย ทีนี้ในส่วนขององค์การนาซาเองเขาก็มีการประกาศผ่านเว็บไซต์ นี่นะคะเป็นเว็บไซต์ของโครงการ CC4RS เขาก็บอกเหมือนกันว่าเมื่อ 26 มิถุนายนที่ผ่านมานาซาได้ยกเลิกโครงการดังกล่าวที่กำหนดจะเริ่มดำเนินการในเดือนสิงหาคมเพราะไม่ได้รับการอนุมัติจากเจ้าหน้าที่ของไทยในช่วงเวลาที่เหมาะสมซึ่งเอื้อแก่การดำเนินโครงการทั้งการขนส่งอุปกรณ์และการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ด้วยก็เป็นอันชัดเจนว่าพับโครงการไปก่อนนะขนอุปกรณ์ที่กำลังเดินทางมานะเขายืนยันแล้วว่ายังไม่ได้มีอุปกรณ์อยู่ประเทศไทย มามองในมุมของนักวิชาการนะคะในนักวิชาการเนี่ยอย่างดร.นริศลาทองบุญชูเป็นผู้เชี่ยวชาญแบบจำลองคุณภาพอากาศจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ดร.นริศลาเองเป็นหนึ่งในนักวิจัยที่เข้าร่วมโครงการค้นคว้าวิจัยด้านบรรยากาศระหว่างจิสด้ากับนาซาด้วย ก็นักข่าวไปสัมภาษณ์ดร.นริศลาบอกว่าการที่นาซาแจ้งว่าไม่สามารถดำเนินการในประเทศไทยในปีนี้ได้ทันเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเท่ากับเป็นการยกเลิกโครงการเป็นผลให้โครงการของนักวิจัยไทยที่เตรียมเอาไว้ทั้งหมดแล้วเนี่ยต้องสะดุดไปด้วย คือเราก็เตรียมการเอาไว้เหมือนกันว่าเดี๋ยวเข้ามาก็จะเริ่มทำงานไปพร้อมกันอาจารย์นริศลาบอกว่ามันก็สะดุดไปจากการคุยกับเจ้าหน้าที่ของนาซายังไม่ได้ระบุเหมือนกันว่าจะมีการดำเนินโครงการต่อในปีหน้าหรือไม่ก็คาดว่าทีมวิจัยอยู่ระหว่างการปรึกษาอีกครั้ง ดร.นริศลาบอกด้วยนะคะว่าถ้ามีการทำโครงการเนี่ยจะทำให้ได้ข้อมูลจากการตรวจวัดมลพิษที่บริเวณต่างๆและแหล่งกำเนิดต่างๆเพื่อนำมาใช้ในการปรับแก้แบบจำลองทำให้สามารถทำนายได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องข้อมูลของละอองลอยและองค์ประกอบทางเคมีที่คาดว่าจะได้จากการวัดระหว่างการบินในทะเลใกล้ๆสัตหีบใกล้ๆแหลมฉบังแล้วก็ที่อำเภอเมืองระยองในการศึกษาความเป็นไปของมลพิษจากอุตสาหกรรมแถวนั้นนะคะเป็นบริเวณที่สำคัญต่อเศรษฐกิจประเทศด้วยนะคะในมุมนักวิชาการก็คือยังค่อนข้างจะเสียดายกับกรณีที่เกิดขึ้นทีนี้ฝ่ายค้านเองเขาก็ยังคงยืนยันอยู่ดีนะคะว่าทางฝ่ายค้านไม่ได้ต่อต้าน การที่นาซาจะเข้ามาสำรวจเรื่องของสภาพอากาศโดยใช้สนามบินอู่ตะเภาของไทยนะคะอย่างที่นาซาเขาบอกว่าเขาคุยกับทางกัมพูชาแล้วคุยกับทางสิงคโปร์ในการขอผ่านน่านฟ้าขอผ่านน่านน้ำไม่มีปัญหาฝ่ายค้านโดยคุณอภิสิทธิ์แล้วก็หลายๆคนบอกว่าก็ไม่ได้คัดค้านเพียงแต่อยากบอกให้รัฐบาลเนี่ยอธิบายให้ประชาชนฟังว่า ตลอดเวลาการดำเนินการแล้วก็จากนี้ไปการดำเนินการมีความโปร่งใสอย่างไรหรือไม่นะคะหลายคนที่กังขาในประเด็นยุทธศาสตร์ทางทหารมันเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรอยากให้รัฐบาลมีความชัดเจนในส่วนนี้เท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็จบไปสำหรับปีนี้เดี๋ยวปีหน้ารอดูอีกทีว่านาซาจะว่าอย่างไรต่อไปค่ะเดี๋ยวช่วงแรกนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีประเด็นเรื่องของข่าวอาชญากรรมศรีราชาชลบุรีครั้งแล้วครั้งเล่าตู้ ATM อยู่ของมันดีๆค่ะ คนใจไม่ดี มิจฉาชีพนี่แหละค่ะ เอาเชือกไปคล้องตู้ ATM ขับรถกระบะดึงออกมา กะว่าจะเอาตู้กลับบ้านหรืออย่างไรไม่แน่ใจ แต่ทำไม่เคยสำเร็จ ครั้งนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวกลับมาตามประเด็นนี้และอีกหลายประเด็นเลยนะคะ พักสักครู่ข่าวเช้าวันใหม่เดี๋ยวมาค่ะ